เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องหน้าจอนะครับที่ยังรองรับมากสุดอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับเพราะถึงแม้นะครับว่า iPhone 16e เนี่ยจะมีราคาแพงมากนะครับผมเมื่อเทียบกับสิ่งที่มันทำได้นะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดรุ่นพี่ของมันอย่างตัว iPhone 16 ธรรมดาเนี่ยยังไม่สามารถทำได้นะครับผม Apple เนี่ยก็ไม่น่าจะใส่ตัวโปรโมชั่นเข้ามาใน iPhone 16e อยู่แล้วถูกต้องไหมครับหากท่านไหนนะครับผมที่ไม่เคยใช้งานหน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยเนี่ยลองไปลองเล่นดูนะครับผมผมพนันได้เลยนะครับว่าทุกท่านจะไม่สามารถกลับไป หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้อีกเลยนะครับเรื่องต่อมาที่หลายๆท่านอาจจะพูดถึงนะครับคือความที่ตัว iPhone 16e เนี่ยไม่ support เป็น MagSafe นะครับอันนี้เนี่ยมันสามารถแก้ไขง่ายๆนะครับผมด้วยการใส่เคสตัวที่ support MagSafe เข้าไปนะครับผมที่มันออกแบบให้มีแม่เหล็กกลมๆอยู่ข้างหลังนะครับมันจะสามารถเอาที่ชาร์จไร้สายนะครับผมหรือว่าที่ชาร์จ MagSafe ก็ได้นะครับผมเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปนะครับผมใส่แปะข้างหลังได้ตามปกตินะครับผมโดยที่ว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่จำเป็นต้อง support ก็ได้นะครับแต่ว่านะครับผมในทางกลับกันแล้วนะครับถ้าเกิดคุณไม่ชอบใส่เคสนะคุณต้องการใช้เครื่องเปลือยๆอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วต้องการจะชาร์จไร้สายไปด้วยเนี่ยอันนี้จบข่าวเลยนะครับผมเพราะมันไม่ support นะครับเรื่องที่สามนะครับผมหนักสุดเลยก็คือเรื่องราคานะครับผมตัวเริ่มต้นของมันนะครับผมเอ่อตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกเนี่ยตัว iPhone 16e ราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผม สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งมันจะแตกต่างจากตัว iPhone 16 ธรรมดานะครับผมที่มันก็แพงน่าเกลียดไม่แพ้กันอยู่แล้วนะครับผมประมาณ หกพัน บาทนะครับแล้วมันจะแตกต่างจากตัว iPhone สิบห้า Pro นะครับผมที่เป็นรุ่นท็อปของปีที่แล้วเนี่ยแบบมือสองนะครับผมประมาณ สี่พัน บาทบวกลบนะครับท่านไหนนะครับผมอยากดูรายละเอียดลึกๆนะครับว่าทั้งสองรุ่นนี้มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับผมจะเพิ่มอีก สี่พัน บาทไปรุ่น Pro มือสองเลยไหมอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถกดที่กลางข้างบนนะครับผมลิงก์ให้นะครับแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวคุณใช้งานแบบ casual มากๆนะครับผม casual user สุดๆอะไรเงี้ยนะครับเล่นโซเชียลมีเดียธรรมดาคุยไลน์โทรหาครอบครัวนะครับนั่งดู YouTube เล่นเกมบ้างแบบว่าขำๆ Candy Crush อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ที่มันถูกตัดไปจาก iPhone 16 ธรรมดาอยู่แล้วนะครับผมพวกวิดีโอหลังละลาย Action Mode นะครับผมหรือจะเป็นกล้อง Ultra Wide อะไรพวกนั้นนะครับผมราคามันห่างกันอยู่ประมาณ หกพัน เนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาที่คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเอ้ยเพิ่มอีกสักนิดเพื่อไป iPhone 16 ธรรมดาดีไหมอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าฟีเจอร์ที่มันเพิ่มเข้ามาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าคุณไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าพอ iPhone 16e ออกมาราคานี้แล้วนะครับผมกลายเป็นว่าตัว iPhone สิบห้า Pro นะครับที่เป็นมือสองอยู่ตอนนี้ราคามันโคตรโกงเลยนะครับผมปัญหาข้อที่สี่นะครับผมเกี่ยวข้องกับการใช้ ยู เอส บี-C นะครับผมแล้วก็ความเร็วของมันนะครับคือพอร์ต ยู เอส บี-C นะครับผมที่อยู่ใน iPhone 16e เนี่ยเป็น ยู เอส บี-C จริงนะครับผมแต่ว่ามันเป็น speed ที่ความเร็ว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับอันนี้ส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันแย่มาตั้งแต่รุ่นก่อนๆหน้านี้แล้วนะครับผมอย่างรุ่นพี่ของ iPhone 16 ก็ยังเป็นเหมือนกันนะครับผมก็ยังเป็นสเปคนี้อยู่นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นเริ่มต้นของเขานะครับผมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยนะครับแล้วคุณต้องการจะถ่ายโอนข้อมูลนะครับผมเช่นรูปหรือวิดีโอนะครับผมไฟล์ต่างๆนานาเนี่ยเข้าหรือออกตัวเครื่องเนี่ยนะครับผมมันจะย้ายข้อมูลค่อนข้างจะช้ามากเลยนะครับผมใช้เวลานานมากนะครับผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆท่านที่ต้องการจะซื้อตัว iPhone เอส อี นะครับผมตระกูล เอส อี ต่างๆนานานะครับผมแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดเป็น สิบหก อี ตัวนี้เนี่ยก็จะเน้นความคุ้มค่าเป็นหลักอยู่แล้วใช่ไหมครับแบบว่าเฮ้ยขอลงทุนเรื่องโทรศัพท์ไม่เยอะนะครับเพราะว่าใช้งานแบบธรรมดาปกติปกติไม่ต้องการ extreme มากนะครับผมแล้วก็ต้องการใช้งานยาวๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณถ่ายโอนข้อมูลช้านะครับผมมันก็จะมีปัญหาตามมาเรื่อยๆนะครับผมเช่นคุณเอ้ยโอ้โหต้องการใช้ สี่ ปี ห้า ปี แล้วคุณถ่ายขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับผมกลายเป็นว่าต้องมานั่งถ่ายข้อมูลบ่อยๆ แล้วมันถ่ายช้า หรือว่านะครับคุณจะเข้าคอมเก็บไว้เป็น backup อะไรพวกนี้โอ้โห Backup ทีไม่รู้ไม่รู้กี่ชั่วโมงเหมือนกันผมจำไม่ได้ถ้าเกิด ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับเรื่องที่ห้านะครับก็คือเรื่อง notch นั่นเองนะครับผมแน่นอนนะครับว่าในสมัยนี้เนี่ยรุ่น iPhone สิบห้า iPhone 16 เนี่ยนะครับผมมันมีการเปลี่ยนการใช้งานเป็น Dynamic Island หมดแล้วนะครับถึงแม้นะครับว่าการใช้งานโดยรวมของ Dynamic Island เองเนี่ยมันจะไม่ได้หลากหลายมากนะครับผมแต่ว่าพอมาเป็น notch แบบนี้แล้วนะครับผมไม่ใช่แค่ว่าฟีเจอร์เหล่านั้นมันหายไปนะครับผม usability มันน้อยลงนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างจะให้ความเหมือนกับรุ่นเก่าไปหน่อยในความคิดของผมนะครับต่อมาเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยนะครับผมที่ผมมองว่ามัน worth mention นะครับก็คือเรื่องที่ iPhone 16e นะครับผมถึงแม้ว่าจะ support เป็นการใช้งาน ห้าจี จริงนะครับผมแต่ว่านะครับมัน support แค่ตัว Sub หก เองนะครับผมไม่ได้ support เป็น millimeter wave นะครับจริงอยู่นะครับว่าในเมืองไทยณเวลานี้นะครับผมมันยังไม่มีการใช้ millimeter wave อย่างจริงๆจังๆนะครับผมคือมีแค่แบบว่าให้ทดลองนะครับผมตามพื้นที่แบบจำกัดอะไรพวกนี้นะครับยังไม่ได้อยู่ในขั้นที่แบบเปิดมาให้คนทั่วไปได้ใช้อย่างเงี้ยนะครับผมแต่ผมเข้าใจได้ว่านะครับหลายๆท่านที่ซื้อตัว เอส อี นะครับผมหรือตัว iPhone 16e เนี่ยก็คงไม่ได้เปลี่ยนมือถือกันทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมครับผมต้องการความคุ้มค่าที่สุดนะครับผมถูกสุดแล้วได้ performance per dollar ที่ดีที่สุดเลยพวกนี้นะครับผมอาจจะซื้อครั้งหนึ่งนะครับผมใช้ไป สี่ห้า ปีเลยอย่างเงี้ยนะครับผมณเวลานั้นเนี่ยพอ millimeter wave ออกมาแล้วนะครับผมพอมาเป็น mainstream แล้วนะครับก็อาจจะไม่สามารถใช้งาน speed แบบ ห้าจี ระดับนั้นได้นะครับ สี่ห้า ปีข้างหน้ามันอาจจะไม่ใช่ TikTok แบบดู Full เอช ดี แล้วนะครับผม <laughs> อาจจะเป็น โฟร์ เค ก็ได้ใครจะไปแน่ใจใช่ไหมแบบว่าโอ้โหชัดคมกระจุยกระจายไปหมดเลยเงี้ยนะครับตัว millimeter wave เนี่ยมันอาจจะมีความสำคัญมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าณเวลาเนี้ยยังนะครับผมอันนี้เป็น future proof เฉยๆนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องข้อดีของมันบ้างดีกว่านะครับผมต้องยอมรับตามตรงแบบนี้นะครับว่าที่มันผ่านมานะครับผมในตระกูล iPhone เอส อี เนี่ยราคาค่อนข้างจะแข็งมากในโมเดลก่อนๆนี้นะครับผมคือหลายๆปีผ่านไปนะครับราคามันก็ลดค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับซึ่งความที่ตัว iPhone 16e นะครับผมรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยนะครับผมที่มีการ redesign มาใหม่นะครับผม redesign นะครับก็ redesign เหมือนกับรีไซเคิลของรุ่นพี่มานะครับผมรุ่นเอ่อที่มันตกรุ่นไปแล้วนะครับผมแต่ว่ายังอยู่ใน era ที่ใหม่อยู่พวกนี้นะครับจะเรียกว่า redesign ได้ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมันมีการเปลี่ยนหน้าตามาจาก เอส อี รุ่นเก่านะครับผมทำให้มันดูเออดูใหม่นะครับผมดู modern นะครับส่งผลให้นะครับถึงแม้ราคาเปิดตัวมันจะแพงออกมาแบบนี้นะครับผมแต่ว่าความที่มันมีชิปตัวใหม่นะครับผมแล้วก็มีกล้องเซ็นเซอร์ตัวใหม่อะไรพวกนี้นะครับทำให้ถ้าเวลามันผ่านไป หนึ่ง ปีหลังจากวันนี้แล้วนะครับผมหลังที่มันเปิดขายเนี่ยราคามันจะหายไปก็จะอยู่ช่วงประมาณ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน บาทนะครับและสองปี สาม ปีหลังจากนั้นนะครับมันก็จะตกลงน้อยมากๆนะครับเพราะรุ่นพี่ของมันอย่าง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อะไรพวกนี้นะครับผมมันไม่สามารถ dump ราคาได้มากกว่านั้นแล้วนะครับผมเรื่องที่ สอง คือเรื่องแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมจริงอยู่นะครับว่าถึงแม้ความจุเอยนะครับผมแล้วก็ชิปเซตที่ใช้นะครับผมจะเหมือนกันเป๊ะๆกับ iPhone 16 เองก็ตามนะครับแต่ว่าแบตโดยรวมเนี่ยจะมีความอึดขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับผมซึ่งถือว่ามันเป็น advantage มากๆนะครับผมกับรุ่นพี่ของมันนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมกำลังพูดถึงนี้นะครับมันอาจจะใช้งานในการดู YouTube นะครับผมหรืออาจจะดู Netflix อะไรพวกนี้เนี่ยได้นานกว่าประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะครับผมเพราะ Apple เขาก็ลองเทคโนโลยีของเขานะครับก็คือใส่ตัว Apple ซี วัน เข้ามานะครับดูว่ามันจะกินแบตอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็ถือว่าเป็นการลองยาที่ดีนะครับต่อมาคือเรื่อง Action Button นั่นเองนะครับผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมค่อนข้างชอบปุ่มนี้เป็นการส่วนตัวเลยนะครับผมมากกว่า Toggle อันเก่าที่อยู่ใน iPhone เอส อี สาม มากนะครับเพราะตอนที่เราใส่เคสเข้าไปนะครับผมมันไม่จำเป็นจะต้องเจาะรูตรงเคสแล้วนะครับผมไม่สามารถ control ตัว Toggle ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าปิดปุ่มไปเลยนะครับผมใสๆงามๆไปเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึงก็คือว่านะครับมันสามารถใช้งานคู่กับตัวแอป Shortcut ได้นะครับผมเพื่อแบบกดปุ่มเดียวไปเลยนะครับผมเพื่อสแกนจ่ายตังค์ในแอปธนาคารต่างๆนะครับผมเปิดแอปตาม command ที่คุณตั้งไว้นะครับเรื่องที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องการ support ของ Apple Intelligence นะครับผมแน่นอนนะครับว่าณเวลานี้ที่ผมถ่ายทำอยู่นะครับผม iOS สิบแปด จุดสาม ล่าสุดเนี่ยแล้วก็จะมี สิบแปดจุดสี่ มาในอีกไม่กี่วันเนี่ยนะครับการใช้งานมันค่อนข้างจะตะกูตะกากมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องบั๊กที่เยอะนะครับผมพูดอะไรไปก็ไม่ได้อย่างนั้นนะครับการใช้งานคู่ cross app อะไรต่างๆก็ทำได้ไม่ดีเหมือนค่ายอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดภายใน สองถึงสาม ปีนี้นะครับผม Apple Intelligence เขาโอ้อัพมาเทพแล้วนะครับผมทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง integrate นู่นนี่นั่น cross app กระจุยกระจายเนี่ยนะครับตัว iPhone 16e นะครับผมจะถือว่าเป็นตัว iPhone ที่ราคาถูกที่สุดนะครับผมที่สามารถ support เป็น Apple Intelligence ได้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นฟีเจอร์ชูโรงฟีเจอร์ใหม่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ณเวลานั้นเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าจะจะเก่ามากแล้วด้วยนะครับผมเพราะว่ามันอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าที่ผมกำลังพูดถึงใช่ไหมครับเฮ้ย สิบหก อี เนี่ยโอ้โหซื้อมานะครับสมมติคุณไปซื้อมือ สอง ไม่รู้กี่หมื่นเนี่ยนะครับผมเล็กๆน้อยๆเนี่ยใช้ Apple Intelligence ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่านะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยผม speculate เองนะครับว่าอีก สองถึงสาม ปี Apple Intelligence เขาจะเทพนะครับผม แต่ถ้าเกิดมันยังยับยับอยู่แบบนี้นะครับผมก็ ค่อนข้างเศร้าน่าดูนะครับเรื่องสุดท้ายเรามาคุยเรื่องกล้องกันแล้วกันนะครับผมแน่นอนนะครับว่าการที่รุ่นน้องที่สุดนะครับผมราคาถูกที่สุดใน line up เนี่ยนะครับมีเซ็นเซอร์ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลแบบฟิวชั่นนะครับผมค่อนข้างจะเป็นเรื่องดีมากๆนะครับผมอันนี้ไม่เถียงเลยนะครับว่าการถ่ายรูปเอยการถ่ายวิดีโอต่างๆนานานะครับถึงแม้นะครับว่ามันจะไม่ได้มี pro feature ต่างๆนะครับผมเช่นการถ่ายวิดีโอแบบ Log นะครับผมหรือว่าการถ่ายรูปแบบ Pro RAW นะครับผมการเกรดไฟล์ RAW ดึงไฟล์ RAW อะไรพวกนี้เนี่ยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวเซนเซอร์ตัวนี้เป็นเซนเซอร์ที่ดีนะครับผมแล้วก็เก็บแสงได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับการ read out ต่างๆก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับผมคุณแค่เอามือถือขึ้นมาถ่ายนะครับผมถ่ายปุ๊บนะครับมันก็จะได้ภาพที่สวยมาปั๊บเลยนะครับโดยที่ว่านะครับ condition มันก็จะไม่ได้เยอะมากนะครับผมไม่ได้แบบว่าต้องพึ่งนู่นพึ่งนี่เยอะนะครับอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องดีมากนะครับผมถึงแม้จะมีตัวเดียวเนี่ยผมมองว่ามันใช้งานได้หลายแบบมากนะครับ สี่สิบแปด เมกะพิกเซลนะครับคุณอยากถ่าย portrait นะครับคุณก็ได้ ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลมาหลังละลายสวยๆนะครับผมแต่ว่าต้องย้ำก่อนนะครับว่า ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซลแบบหลังละลายเนี่ยหน้าแบบก็จะไม่คมเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า สิบหก Pro Max ผมก็เป็นนะครับผมรุ่นนี้เขาไม่ได้จะแก้มานะครับก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับผมก็จะทำให้หน้ามัน soft ลงนะครับ